ตอนสร้างก็เป็นแบบว่าพิธีไทยๆลงเสาเข็มนี่ทำพิธีเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะมีแบบไม้มงคล7ชนิด
ค่ะ ลงไปอยู่ในนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
มีเกลือแล้วก็เป็นคนเทปูนเสาเอกเอง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องฮวงจุ้ยอะไรเนี่ย
ค่ะ
ตอนสร้างก็เป็นแบบว่าพิธีไทยๆแต่ตอนสร้างเนี่ย ลงเสาเข็มนี่ทำพิธีเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะมีแบบไม้มงคล7ชนิด
ค่ะ ลงไปอยู่ในนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
มีเกลือแล้วก็เป็นคนเทปูนเสาเอกเอง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องฮวงจุ้ยอะไรเนี่ยไม่ได้ดู
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะบ้านมันใหญ่ขนาดนี้แล้วบางที เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเป็นศาสตร์ที่สำคัญ
ค่ะ
นะเพราะว่าเราต้องอยู่ไปตลอด สวัสดีครับอาจารย์ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ เชิญอาจารย์ออสค่ะโอ้ย
ครับผมเชิญเลยครับ
อันเนี้ยห้องน้ำถูกนะ แต่ ผมว่ามันน่าจะลึกไปหน่อยนะ แนะนำให้ใช้แค่บานเดียว นอกจากจะใช้สิ่งของก้อนใหญ่ถึงจะใช้2บาน
ครับ
ปิดประตู1บานให้ใช้บานเดียว นี่คืออยู่หลังสุดและอยู่ล่างสุดด้วยของตัวบ้าน แสดงว่าบ้านหลังนี้ห้องนี้ดีที่สุด นะครับ ถ้าพี่หนุ่มมานอนได้จะดีมาก หันหัวนอนทางซ้ายมือ
ผมก็กะว่าจะมานอนอยู่ไง
หันหัวนอนทางซ้ายมือทางนี้ครับ ประตูบานนี้จะให้แนะนำให้เป็นประตูบานผลักออกอย่างเดียว
อ่ะ พักออก
อันนี้ก็คือด้าน
ครับ
นะครับ
หลังบ้านแล้วเนาะ
นี่แค่ประตูหลังบ้านแล้ว ให้ผลักออกอย่างเดียว แต่ ให้ใช้บานเดียวเหมือนกัน แต่ผมแนะนำให้ใครทำธรณีข้างใน ให้สูง 5 กว้าง 10มันจะกว้างกว่าปกติสูง
สูง
5 กว้าง 10 ซึ่งใช้รางธรณีตัวเดิมไม่ได้ ต้องไปทำข้างใน
เพราะว่าเตี้ยไป
ใช่
ต้องมีธรณีขึ้นมา
ใช่เพื่อให้หยุดการใช้เงินและ
ครับ
ถ้าทำได้อย่างที่ผมบอกพื้นชั้นล่างทั้งหมด พี่หนุ่มทำมาเท่าไหร่พี่หนุ่มจะเหลือ เยอะมาก เพราะตอนนี้หน้าบ้านจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือกลายเป็นทิศใต้ในทันที เพราะมีบ่อน้ำให้ กลายเป็นตอนนี้ธุรกิจเข้ามาได้เรื่อยๆ ถ้าอยู่ที่นี่นะ
ครับ
ทุกอย่างจะดีมาเรื่อยๆ แต่ บ้านหนึ่งหลังผมไม่ได้บอกว่าฮวงจุ้ยดีจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ
ครับ
ความสำเร็จของการจัดฮวงจุ้ยไม่ได้บอกว่าหาเงินได้เยอะแล้วจะประสบความสำเร็จนะ ต้องเก็บเงินได้เยอะเท่าไหร่ถึงประสบความสำเร็จกว่า
ฝากติดตามรายการเคหาศาสตร์วันเสาร์นี้ด้วยนะคะ
น่าจะใช่แต่ว่าปีนี้ผมเป็นหนึ่งใน 12 คนที่ได้ลงนะ
วันนี้มาเยี่ยมบ้านของพระเอกในตำนานค่ะ พี่หนุ่มสันติสุข
ก็คือ
ดีใจมากเลยบ้านก็สวยมากด้วยตอนนี้เราก็ถ่ายทำกันเรียบร้อยแล้วนะคะได้น้ำเย็นๆของภรรยาของพี่หนุ่มมาทานด้วย
ทุกอย่างก็คือได้คุยจากเจ้าของแล้วเขาก็ อยากให้ไปออกกับเขา ก็ไปครับ หลายห้องยังมี